นิ Navigator นะคะ จะพาทุกคนมาตามล่าหาปลาเทรานะคะ ที่ North Schwarzwald ก็คือป่าดำทางตอนเหนือนะคะ ที่นี่จะเรียกว่าปลา Forelle นะคะ ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นบ่อปลาเทรานะคะ ปลา Forelle นะคะ ที่เขาเลี้ยงไว้ไว้ให้คนตก ทุกคนก็จะมาตกปลาเทรากัน แต่ต้องเสียตังค์นะคะ แล้วก็ต้องมีใบอนุญาตในการตกปลาด้วย นี่ดูบรรยากาศสิคะ นี่ร้านอาหารตรงนี้เขาก็จะมีปลาเทราที่เขาเลี้ยงไว้ในบ่อนะคะ มาทำอาหารให้กิน เราสามารถกินอาหารที่นี่ได้ด้วย ทุกคนเขาจะมาตกฉัน เนี่ยดูเจ้าเป็ดนะคะ แล้วก็เจ้าหงส์นะคะ เขากำลังเล่นน้ำกันอยู่ สบายใจ เดี๋ยวเราไปดูอีกบ่อหนึ่งนะคะสองนะคะของการตามล่าหาปลาเทรานะคะ ก็คือ Forellen Zug นะคะ ตรงนี้จะเรียกว่า Kambach นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในป่า Schwarzwald แต่ทีนี้ก็จะเป็น Schwarzwald อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เห็นป่า Schwarzwald ไหมคะ เราจะไปดูบ่อปลาเทรากันนะคะโอ้ดูสิคะบ่อเป็นเริ่มเลย อันนี้มีบ่ออนุบาลด้วยนะปลาเทราตัวเล็ก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสามสี่ตัวว้านี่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 กำลังว่ายอยู่เลย
ปลาเท้าสีทองอยู่ตรงนี้
ไหนไหน แล้วดูปะนี่นะคะเห็นแม่ไหมคะ ตัวมันเริ่มเลยค่ะสองสามสี่ตัวโอ้โห แล้วก็มีปลาเทราสีทองด้วย
ทำไมปลาเท้าต้องใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
นี่บ่อปลาเทราสีทองนะคะ
มันใหญ่
ดูสิ นี่แม่มันแน่เลยดูดิ
ใช่
โอ้ตอนนี้น่าจะหนักประมาณสิบสิบสิบกิโลไหมพี่เมย์
ไม่ถึงว่าห้า
ห้าอืม ไม่ไม่พี่เมย์ในน้ำมันดูตัวเล็กแต่ตัวจริงมันตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้ดูดิ อยากกินตัวใหญ่ๆตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่าจะไข่อยู่
ใช่
ดูสิคะเต็มบ่อเลยอย่างเงี้ยค่ะเยอะมาก โอ้ยมีไก่ด้วย <laughs> ไก่ร้องกินฉันด้วยอะไรเงี้ย
ปลาเท้าเนี่ยเขาเลี้ยงน้ำตื้นนะ
ใช่ใช่ปลาเทราเลี้ยงน้ำตื้นดูสิคะเขาก็จะไปออกันตรงนั้นนะคะ ตรงที่เขาปล่อยนั่งนะคะ เพื่อเราก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว เราจะกินปลาเทราแล้วก็นั่งดูปลาเทรานะคะ เห็นปลาเทรานะคะบ่อปลาเทรา แล้วเราก็จะรินเบียร์ อันนี้เป็นเบียร์ original ของพื้นเมืองนะคะเขาหมักเองนะคะ เป็นเบียร์แบบ alcohol-frei ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ อ่าเบียร์สดนะคะ ของ Schwarzwald ของปลาดำเลย แล้ว Forelle หรือว่าปลาเทราที่เรามากินเนี่ยก็เป็นบ่อจาก Schwarzwald นะคะจากป่าดำที่นี่ของชาวนาเขาเลี้ยงนะคะ นี่ เดี๋ยวรออาหารอีกทีนึงนะคะ ดูบรรยากาศมีดอกไม้ด้วย นี้เราก็มาถึงบ่อปลาเทราบ่อที่สามแล้วนะคะ <laughs> เราจะไปดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างเรียงรายกันเลย
ไปกัน
นี่ดูนะคะปลาเทราสีทองเต็มบ่อเลยค่ะ แล้วปลาเทราตัวใหญ่ตัวนู้นอีกเราจะลงไปดูนะคะ อันนี้เป็นบ่อปลาที่เขาใช้ทำไข่ปลาคาเวียร์ด้วยนะคะ เป็นปลาเชื้อเป็นปลาดึกดำบรรพ์นะคะ ดูดิคะ ตัวเป็นเริ่มเลย ตัวใหญ่มากเหมือนจระเข้เลย และนี่ก็เป็นปลาเทราสีทองนะคะ ที่นี้กินไป ดูสิคะเต็มบ่อเลย เพียบเลย ใหญ่มาก อันนี้เป็นบ่อลูกปลาเทรานะคะ เพียบเลย ดูสิคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย โอ้ยหนาเลยอ่ะ เพียบเลย นี่บ่อปลาตัวเล็กนะคะ ลูกเขานะคะ แล้วมันจะธรรมชาติมากเลยนะคะ เพราะว่า
น้ำเป็นน้ำตก
มันอยู่ข้างน้ำตกของป่าดำดูสิคะ เขาเลี้ยงกันแบบนี้เลยนะคะ
สวยมากเลยอ่ะ เด็กนี้
บรรยากาศดีมาก ที่ที่สามนะคะ แล้วดูร้านเขาสิคะที่เขาอบปลาเทรานะคะ ที่เขาทำขายปลาเทราย้ายย่างปลาเทราขาย
ย่างย่างตอนย่าง
ดูสิคะ สวยไหม
ตรงนู้นก็มีบ่อฝั่งนู้นเลย
แล้วบ่อปลาเทรานะคะ จะมีหลายบ่อมากถึงนู่นสุดถึงนู่นเลยนะคะ เยอะมาก นะคะ เขาก็จะซื้ออาหารปลาตรงนี้ นี่หยอดตังเข้าไปนะคะ แล้วก็ จะหมุนหมุนแล้วก็จะมีอาหารปลาออกมา
ไม่มีเลย
ฮะ โดนโกงเหรอ
อ่ะมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
นี่ได้สองเม็ดนะคะ เราก็จะให้อาหารปลา ปลาเทราผู้น่าสงสารที่จะเป็นอาหารปลาของเราต่อไป <laughs> มีไหมไหมโอ้เพียบเลย
มาอีกมา
จริงๆก็ไม่ต้องหยอดเหรียญก็ได้นะ
ตัดเหรียญดิ
เฮ้ยมันร่วงแล้วพี่เมย์ อันนี้เราไปให้อาหารปลาเทรากันนะคะ มา ให้อาหารตัวเล็กบ้างดิพี่เมย์ ตัวเล็กได้ปะหรือได้แต่ตัวใหญ่
ได้ ได้หมดอะ
ปลาเทราตัวเล็กนะคะ ดูสิคะ แย่งกันกินใหญ่เลย <laughs>
โอ้ยมา
เอามาบ่อนี้บ้าง นะบรรยากาศดีนะคะ ให้อาหารปลาเทราไปด้วยแล้วก็ ดูน้ำตกไปด้วย
นี่มาก่อน
เร็วมากเลยอ่ะพุบเลยอ่ะ โอ้โห
เอาสีทองมั่ง
ไอ้ทอง หลังจากที่กินปลาเทราไปแล้ว เราก็ต้องมาเลี้ยงปลาเทรานะคะในการไถ่บาปที่เรากินเขาไป